สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆ มาฟังเรื่องราวเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างพี่แล้วก็น้อง ถ้าพร้อมแล้วตามพี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กไปฟังนิทานกันเลยดีกว่า
พี่ใหญ่กับน้องเล็ก เรื่อง Gillian Shields ภาพ Georgie Birkett แปล น้านกฮูก พี่ใหญ่ชอบเล่นแต่งตัวเป็นเจ้าหญิง น้องเล็กก็แต่งตัวพริ้งเล่นเป็นนางกำนัล พี่ใหญ่ฝึกเต้นระบำปลายเท้า น้องเล็กก็คอยเฝ้าขยับเท้าเต้นตาม พี่ใหญ่ปั่นจักรยานสองล้อ น้องเล็กก็ขอถีบสามล้อตามหลัง พี่ใหญ่อ่านหนังสือนิทาน น้องเล็กก็ชื่นบานดูนิทานด้วยคน พี่ใหญ่วิ่งเล่นเริงร่า น้องเล็กก็คอยท่ามาเล่นซ่อนหากันเถอะ พี่ใหญ่วาดรูประบายสี น้องเล็กคนดีละเลงสีเหมือนกัน พี่ใหญ่ว่ายน้ำว่องไว น้องเล็กก็ว่ายได้ป๋อมแปมป๋อมแปม พี่ใหญ่ใส่สเก็ตวิ่งปรอ น้องเล็กรีรอขอยืนดูดีกว่า พี่ใหญ่โบกมือบายบาย น้องเล็กก็ร้องไห้ไม่อยากให้พี่ไปโรงเรียน พี่ใหญ่กลับมาถึงบ้าน น้องเล็กก็ยิ้มหวานเบิกบานสุขใจ หนูรักพี่จังเลย พี่ก็รักน้องเหมือนกันจ้ะ